เฮ้ย
นายออก นายออก
ยิงฉุบ
เย้คนที่สาม
เบนคนสุดท้ายก็เหมือนคนแรกถ้ามัน
สี่คน
อ๋อเราต้องลงที่มันที่เลขอะไรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เลขถ้าเลขเหมือนกันก็ลงได้ ถ้าสีเหมือนกันก็ลงได้ ถ้าสมมติน้องฟังตรงนี้แล้วก็สามารถลงลวดได้
ต่อไปใครอ่ะเมื่อกี้ใคร
ถ้าเลขเหมือนกันก็ลงลวดได้
หรือว่าสุดท้าย
ต่อไปน้อย
พี่บีมีนะคนที่สาม
พี่ไม่มีไง
สวยยัง
สวยแล้ว
สี่โยสี่สี่เห็นของจริงหมดแล้ว เออก็พี่เบนนั่ง
เห็นหมดแล้ว
ตัวเองจับอย่างนั้นคนอื่นก็ไม่เห็นหมด
ก็ไม่จับ
เร็วๆเขาลงแล้ว
ตาด้วยชูบนโต๊ะไหนนู่นน่ะนู่นน่ะบนโต๊ะ ไปไปกันนะนู่นไป
แอบดูพี่บีด้วยแอบดูเลย
อะไรน้อยหันมาให้พี่ดูเอง
เห็นได้ชัดมากเลย
อ๋อลงสีแล้วก็เราลงสีต่อใช่ไหม
ลงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ก็ใช่ไงก็เนี้ยเป็นคนบอกอ่ะ
ได้น้อยจะเล่นอย่างนี้
เรียงสีอ๋อสีแล้วก็ลงเนาะแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนเป็นเลข7เลยใช่ไหมทีนี้
พี่บอกเองบอกเอง
นี่ถ้าพี่ฟางมีสีแดงหมดเลยรวดนี่ตุ่มชนะ
แล้วใครต่อ
ต่อไปเบน
พี่บีไม่ใช่เหรอ
เบน
อ๋อพี่บี
เบนเล็กซี่
เล็กเศษเล็กเศษเล็กเศษสีซ้ำเซินหาก่อน
สีซ้ำเซิน
สีน้ำเงินก็ไม่ได้เหรอลูก
แม่ถ้าแม่เหลือหนึ่งใบไม่ต้องพูดอูโน่
เลขเจ็ดก่อน
แต่ถ้าคนอื่นพูดแม่ต้องช่วย
เบนลงดิ ไม่มีเหรอ
ถ้าแม่เหลือ
เปลี่ยนสี
ต้องพูดอูโน่แต่ถ้าคนอื่น
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนสีอะไรดี สีแดง
สีแดง
เอ้ย
ถ้าเป็นก็ลงอ่ะ
เอาอีกละสีแดง
อ้าวเปลี่ยนสีแล้วตัวเองลงเลยเหรอ
เบนให้พี่บี
อ๋อเปลี่ยนสี
เฮ้ยยาเลขอะไร
หมดแล้ว
เล่นละมุด
อ๋อต้องเอาทิชชู่เปียกไปขอป้าหนึ่งไป
น้องเบนมีของ